บทที่สิบสองชยาสก,กากตาพุทธาเชตวามารังสวหาหนังจัตุสัจจาสะพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะระทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิธิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณาการโรหาทะเยเมอะนุรุธโธสารีพุทโตจะทักกิเนกนทันโย ปิติภาคัสมิงโมคลาโนจะวามเกทักคิเนะสันเนไมหังอาสุงอานันทาราหุโลกัสโปจะมหานาโนอุปาสุงม,มะวามโสตะเกเก,เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาว กุมารกัสสะโปเทโรมหิสีจิตตะวาทโกโสไมหังวะเนนิจจังปทิทถาสิกุณการโรบุญโยังคุลิมาโรจะฉุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานะลาเตติลกามะละเสสาสีติมหาเถราวิจิตาชินะ สาวกาเอเตสีติมหาเถราชิทวันโตชินรสาฉลันตาสีนาเตเชนะอังคมังคกสุสันติตาระทนังปุระโตอาสิทักิเนเมตสุตกังทักชักขังปันจะโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกังขันธะโมระปะริตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการะสันติตาสินนานาวะสังยุตตาสัตปาการะลังกะตาวาตปิตาทะสัญชาตาภิรหัต มัทธุปัตตวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตจินนาเตสนาวะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปฏตชะเรสนะปัญชะระมัตจันหิวิหารตังมะหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโคจินานุภาเวนะจิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังพานุภาเวนะจิตตตันตรายโยสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจะมาริจินะปันชะเรติ บทที่สิบาหุงสาหัสสะภา <c oughs> สามภินนตมิตาสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิตโคระชะเสนมารังตานาธิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยามังคลานิมาราติเรกามภิยุชมิตาสัพพารัต โูรัมปนาละวะกามาคามัฏฐทายักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภาวตุเตชะยะมังคะลานินาลาคิริงคาชาวารังอติมาตตาภูตังทาวะคิจกกรมสะนีวะสุทารุนันตัง เมตตามภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยยะมังทลานิอุขิตะคักขามติหัตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคูลิมาละวันตังอิทีภิสังขตามโนชิตวามุนินโท ตันเตชาสาภาวะตุเตชายมังคะลานิกัตตวานากัทมุทรังอิวะขับภินียาจินจายะทุทะวะจารังชันะกายะมาเชสันเตนะโสมวิธนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชายามังคะลานิ สัจจวิหายะมัติสัจจกาวะทักเกตุงวาทาพิโรปิตามะยังอติอันทะูตังปัญญาปัีิปัจาริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยยมังคะลานนันโทปาน,นันทะพุชคังวิพุธังมหิตทิงพุเตนะ เระผุชเคนะปะมาปายันโตอิทุปะเทชะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยมังคลานิทุกขาหะทิติพุะเคนะสุธัตหัดทังพรมังวิสุทธิสุติมิตรทิพกาพิธานัง ยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายมังคลานิเอเตปิพุทธจชนะมังคลาอัตถคขาทายวาจโนทินะทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกวิธินา วิธานิจุปัตถวานิโมคังสุขังอธิขเมยยะนโรสะปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายะสัพพานิยังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตใยบังขลัง จะยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิสัยันสุชัยะบังคะเลอปราชิตะปันลังเกสีเสปะทาวิปกคะเรอภพิเสเกสัพพพุทธานังอะคัปโตปะมทติสุนันขันตัง สุมังคะลังสุปภาตังสุห uh ุติตังสุคโนสุมุตหุโตจะสุยิถังพรมจาริสุปะทักขินังกายกรรมังวาจากรรมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปณีิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะละพันตับเถปะทักขิเน ภาวัตุสับพพังฆะลังรักขันตุสัพพเทวตาสับพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสุทีพาวันตุเตภาวัตุสับพพมังฆะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสุทีพาวันตุเตพาวตุ ภาวะตุสัพพะมังขะลังรักขันตุสัพะเทวตาสัพะสังคานุภาเวนะสถาโสตีภะควันตุเต